อันนี้รถลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งนะคะทุกคน ออดี้ ออดี้นะคะ โอ้ย เกลี้ยงเลย เข้าไป เข้าไป เดี๋ยวอาหารให้ อย่าออกมา อย่าออกมา อากาศหนาว โอ้ย ไข่ที่ไปตกอยู่หั่น โอ้ย น้ำยังอยู่ น้ำเหลืออยู่ เห็นไข่ไก่ตกทุกคนเบิ่ง โอ้ย ไก่เหี่ย ไข่เหี่ย ป๊าด มื้อนี้ได้ไข่หกหน่วย เจ็ดหน่วย วันนี้อากาศดีนะคะ อากาศไม่หนาวเท่าไหร่ค่ะ ไม่มี <coughs> น้ำแข็งเกาะรถ อากาศเย็นสบาย ไม่ร้อนแล้วก็ไม่หนาว หนาวก็นิดเดียวค่ะทุกคน เพราะว่าอุณหภูมิอยู่ 5 องศา 6 องศา ป๊าด ดอกไม้บ้านเพื่อนบ้านนะ งามขนาด มื้อนี้ข้อยก็จะหว่านผักแล้วล่ะค่ะ
Åh, nej, det är det.
อาหารเช้าเริ่มแล้วนะคะ
Jag kan berätta det sen.
Mm. Ja. Det är så dumt.
มื้อนี้ก็จะเน้นไข่แน่นะคะทุกคน <laughs> Många ägg.
Jag måste ha. Movie. <laughs> สวัสดีครับ FC.
<laughs> ผมก็บ่ได้หวี <laughs> แต่ว่าลูกชายน่ะหล่อแต่เช้าเลยค่ะ ลูกชายพ่อใหญ่ก็ไปทำธุระนะคะ ตอนเช้า ตอนแลงจั่งค่อยจะกลับมาอีกนะคะ ข้อยสิพาทุกคนมาหว่านผักแล้วนะคะ เพราะว่ามื้อนี้อากาศดีนะคะ โอ้ย แมงบินเข้าตา อันนี้คือเมล็ดพันธุ์ผักชีข่อยนะคะ ข่อยก็จะหว่าน อันนี้นะเป็น ผักหอมเปย์เอามาแต่บ้านเฮานะคะทุกคน เป็นเพื่อนบ้านนะคะ เพื่อนบ้านแล้วยายน่ะแล้วอ่ะ ข่อยไปขอผักหอมเปย์นำเพิ่นนะคะ แล้วเพิ่นก็เลยเอาไหนแบบนี้แหละค่ะ ให้ข่อยว่าเอาไปปลูกเมืองนอกเด้อว่าซั่น ค่ะ แล้วนี่ก็เป็น ผักกาดผักกวางตุ้งนะคะ แล้วก็จะหว่านน้ำใส่นี่นำกันนะคะ ผักอันนี้นะเราสามารถกินใบได้ด้วยนะคะ รสชาติก็คือ ผัก กาดหินบ้านเฮาล่ะค่ะใบยอด นะคะ นะคะก็จะบานแบบนี้นะคะทุกคน
Du gav dem mat. Jag fick det igår för. Oj. Varför inte gräva ner? Nej. Oj, titta. Här sätter de.
ฮะ
Här.
โอเค Det är bra.
Och den. Och nu måste vi klippa den.
อืม
Och en här.
โอเค
Det är titta på lite bak.
Ja, du kan ha kaffe.
Fixa bensin till gräsklippare.
ค่ะ ตอนนี้ข่อยกะปลูกผักเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มีผักที่เอามาจากเมืองไทยล่ะค่ะทุกคน บ่ว่าจะเป็นผักกาดกระจ้อนผักกาดขาวผักกาดหิน นะคะแล้วก็ ผักหอมเปรย์ผักชี นะคะทุกคน นะคะ อันนี้ข่อยปลูกไว้ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วนะคะนี่ นี่นะคะผัก หอมป้อมบ้านเฮานะผักชีหอมติ นี่นะคะอันนี้ก็ เป็นผักกาดห่อนะคะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นผักบุ้งนะคะนะคะ ค่ะทุกคน เบิ่งค่ะนี่คือที่ข่อยเฮ็ดมื้อนี้นะคะ แต่ว่าตรงนี้นะ พ่อใหญ่ก็จะปลูกมันฝรั่งคือเก่าล่ะค่ะ พ่อใหญ่ว่าหมู่เราจะมาเบิ่งหม้องนี้ให้ ตอนเที่ยงมื้อนี้ว่าซั่นค่ะเบิ่งว่าจะมาหรือเปล่า หม้องนี้ข่อยก็จะเสียหญ้าออกนะคะเพื่อได้เอาผักกาด มาแปรนะคะ ผักกาดกวางตุ้งหรือผักอิหยังสินะคะเอามาแปรนี่ ถ้าเบิ่งว่ามื้อนี้เพิ่นจะมาหรือเปล่าเพิ่นบอกว่าจะมามื้อนี้นะคะคันเพิ่นบ่มามื้อนี้ข่อยก็จะบอกเพิ่นว่า บ่ต้องมาบ่เฮ็ดเอาแค่นี้พอ <laughs> ค่ะบัดนี้เราก็มาจิบกาแฟพักก่อนนะคะ มื้อเช้านี้ลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งก็ ไปทำธุระนะคะเมื่อวานนี้ พากันไปทำธุระอยู่ที่ธนาคารอยู่ในเมืองนะคะมื้อนี้ก็จะไป เบิ่งของที่จะ ปันกันอีกนะคะอยู่ในห้องเก็บของว่าซั่นค่ะทุกคน งวดก่อนน่ะก็เอาไปแล้วล่ะค่ะแต่ว่าของหลาย ของเก่านะคะมาค่ะ
Du har bulle om du vill ha.
โอเค
Nej, jag vill inte ha bulle. Jag är jättemätt. Nej, he say he gonna be Emmaboda klockan 12, I think. Lämna ved.
เออโอเค and then come here.
Ja,
ค่ะ
sen kommer hit.
วันนี้อากาศดีมากเลยค่ะ
Det är strong sun now. You sleep very little in night.
อืม
<clears throat>
เมื่อคืนนี้ลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งหลังจากเสร็จธุระแล้วก็มาฮอดนี่ตี 2นะคะทุกคน แต่ว่าข้อยนอนตั้งแต่3 ทุ่มนะคะ ข้อยเมื่อยนะคะเลยบ่ได้ลงคลิปให้ทุกคนเบิ่งนะคะทุกคน <laughs> มาฮอดบ้านก็มาเมี้ยนเรือนเมี้ยนซานแล้วก็เฮ็ดแนวกินไว้ให้เพิ่นนะคะแล้วก็เมื่อยหลายก็เลยเข้าไปนอนนะคะ
Mm.
เสียงหมาข้างบ้านนะคะ ดอกไม้อยู่นี่นะที่ปลูกบ่งามก็เพราะว่าบ่ได้ดูแลนะคะทุกคน ถ้าเราอยากปลูกดอกไม้งามเราต้องเอาขุดดินที่มีรากหญ้าออกเบิดนะคะ แล้วจั่งค่อยเอาหัวทิวลิปลงนะคะ แต่ว่าข้อยกับพ่อใหญ่ฝรั่งน่ะบ่ได้เอารากหญ้าออก แค่เอาหัวทิวลิปลงซื่อๆแล้วเวลาถึงเวลา springtime ที่หญ้าก็จะเกิดนะคะ เกิดคลุมต้นหัวทิวลิปนะคะ แต่ว่าเพื่อนบ้านเขาก็จะขุดเป็นหลุมแล้วก็เอารากหญ้าออกเบิดนะคะทุกคน แล้วเวลาหญ้าเกิดเขาก็จะตัดหญ้าก่อนนะคะ <laughs> แต่อยู่นี่น่ะบ่ได้เฮ็ดแบบนั้นนะคะก็เลยบ่งาม บ่แน่นะคะถ้ามีเวลาดีๆปีหน้าข้อยก็อยากที่จะปลูกดอกไม้ให้งามๆนะคะ แต่ว่าก็คือว่าล่ะค่ะมันเมื่อยมาจากที่ทำงาน แล้ววันเสาร์วันอาทิตย์จะต้องมาซักผ้าซักแพรเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่อีกคือเก่าน่ะค่ะ
Mm.
อั่นพ่อใหญ่ฝรั่งเลาก็บ่ได้ช่วยอิหยังข้อยนะคะมีตั้งแต่เว้ามีแต่บอกมีแต่สั่งเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้นะคะแล้วเลาก็คล้ายๆกับว่าช่วยบ่ได้หลายน่ะค่ะทุกคน เวลาเลาช่วยจั่งซี้เลาก็จ่มว่าเลาปวดหลังปวดเอวข้อยก็เลยบ่อยากใช้เลาน่ะค่ะ นี่ล่ะค่ะข้อยเฮ็ดทุกอย่างคนเดียวนะคะ <laughs> เอาเลามาขายอีกแล้วมื้อนี้ <laughs> เว้าพื้นเลาอีกคือเก่า การปลูกดอกไม้อะถ้าเราบ่ดูแลก็จะบ่งามทุกสิ่งทุกอย่างล่ะค่ะบ่ว่าจะปลูกดอกไม้หรือปลูกผักเราจะต้องดูแลใส่ใจทุกอย่างน่ะค่ะข้อยก็อยากเฮ็ดให้บ้านงามน่ะค่ะแต่ว่าเฮ็ดคนเดียวมันก็ยากนะคะเทิงทำงานบ้านแล้วก็เทิงเฮ็ด YouTube พร้อมการทำ YouTube นี่ใช้เวลานานพอสมควรน่ะค่ะเราถ่ายคลิปแล้วเราจะต้องไปตัดต่อแล้วจะต้องดาวน์โหลด แล้วอีกอย่างหนึ่งอินเทอร์เน็ตอยู่นี่ก็ช้านะคะบ่คืออยู่เมืองไทย อยู่เมืองไทยน่ะดาวน์โหลดแค่บ่ถึง3นาทีก็เรียบร้อยนะคะ อยู่นี่ต้องใช้เวลาเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงนะคะ บางครั้ง5ชั่วโมงก็มีนะคะทุกคน
Mm.
นี่ล่ะค่ะคือปัญหา ค่ะทุกคนคะมื้อนี้ข้อยสิขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะมื้อนี้ก็พาทุกคนน่ะมาหว่านผักมาเฮ็ดแปลงผักปลูกผักนะคะแล้วลูกชายพ่อใหญ่ฝรั่งก็มาพักนำตั้งแต่เมื่อคืนนี้นะคะก็มื้อแลงนะคะมื้ออื่นเช้าก็จะเดินทางไปแต่เช้าว่าซั่นค่ะทุกคนค่ะก่อนที่จากกันขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญอย่าเจ็บอย่าจนนะคะคุณพระคุณเจ้ารักษาเทวดาคุ้มครองทุกคนนะคะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้มาดามบ้านนอกด้วยนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ บ๊ายบาย